สวัสดีครับอยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้ก็เข้า ป่านะครับมาตามหาไม้ด่างนะครับ เราก็เจอ เอื้องนะครับเอื้องป่านะครับ อันนี้เอื้องกินได้นะครับ นี่เอื้องด่าง ด่างเขียว ด่างเกือบทุกใบอ่ะ ทุกใบ ด่างทุกใบไม่เกือบ แต่ว่าด่างมากด่างน้อยเท่านั้นเอง นี่ครับ เป็นเอื้องป่านะครับ ด่างสวยๆ โดยเฉพาะใบนี้นะนี่ เกือบฮาร์ปอะแต่ยังไม่ฮาร์ป ใบนี้ก็ด่าง ก็ มีอยู่ 3-4 ต้นนะครับมี4ต้น แล้วก็ มี ต้นนี้ ด่าง ทั้งด่างทุกใบ ส่วนใบนี้ก็ ส่วนต้นนี้ก็เริ่มจะเป็นแต่ว่าน้อย ว่าต้นนี้เยอะกว่า เป็นเอื้องป่านะครับ กินได้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าวันนี้จะเจอไม้ด่างอะไรบ้างนะครับไปกันเลยครับ นี่หลังจากที่เราเจอเอื้องด่างนะครับตอนนี้เราก็เข้าป่านะครับมา เราก็จะเจอต้นไม้กวาดด่างนะครับ ต้นไม้กวาดด่าง นี่ ด่างสวยๆเลย ทั้งกอด่างอยู่ต้นเดียว ต้นเดียวจริงๆ ด่างเหลืองด้วย ไม่ใช่เจอง่ายๆนะเพราะว่า ของมันหายากของด่าง ของแปลก ไม่แตกหนอ ทั้งกอด่างอยู่ต้นเดียว